สวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่านและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูทายอีกแล้ว คุณครูอนุตราเหมวิพัฒน์คุณครูประจำชั้นอนุบาลปีที่สอง และในวันนี้นะคะ คุณครูทายก็มีกิจกรรมมาให้เด็กๆอีกแล้วค่ะ ถ้าอยากรู้แล้วว่าเป็นกิจกรรมอะไร เราไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกๆคน วันนี้คุณครูทายมีคำศัพท์มาให้เด็กๆ เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับผักนะคะ Vegetables Vegetables ผัก เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าคุณครูนำผักอะไรมาให้เด็กๆบ้าง ผักชนิดแรกนะคะ Carrot Carrot แปลว่า แครอทค่ะ Broccoli Broccoli บรอกโคลีค่ะ ผักชนิดนี้เด็กๆเคยรับประทานไหมคะ ต่อมา Potato Potato มันฝรั่ง คุณครูทายเชื่อว่าเด็กๆต้องเคยรับประทานแน่ๆเลยค่ะ เช่นขนมมันฝรั่งทอดกรอบ หรือเฟรนช์ฟราย ต่อมานะคะ Chinese cabbage Chinese cabbage ผักกาดขาวค่ะ Cabbage Cabbage กะหล่ำปี Pumpkin Pumpkin ฟักทอง Chili Chili พริก Onion Onion หัวหอม Cucumber Cucumber แตงกวา Garlic Garlic กระเทียม Long bean Long bean ถั่วฝักยาว Tomato Tomato มะเขือเทศ Carrot, Broccoli, Potato, Chinese cabbage, Cabbage, Pumpkin, Chili, Onion, Cucumber, Garlic, Long bean, Tomato. ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำศัพท์ผักง่ายๆนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ดูคลิปวิดีโอของคุณครูทายด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ว่าคุณครูทายจะเอาคำศัพท์เกี่ยวกับอะไรมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันบ้าง สำหรับวันนี้คุณครูทายขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ